สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อจ้าเด้อช่องยายกิดกินโชว์ YouTube จ้า เมื่อนี้ยายกิดมาอัปเดต ชีวิตให้ฟังเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากฟังก็ฟังผู้ใดบ่อยากฟังก็ผ่านข้ามไปได้เด้อค่ะเด้อเพราะมีหลายคนอยู่นะค่ะเด้อเพิ่นถามมาไว้กิดเป็นหยังคือบ่ได้เข้า YouTube ก็บ่ได้เข้า Facebook ก็บ่ได้เข้านะ ยายกิดบ่มีเวลาจ้ะพี่น้องจ้าพอดีดูแลผู้คนผู้เฒ่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าผู้เฒ่าเพิ่นบ่สำบายจ้ะพี่น้อง ดูแลเพิ่นน่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้พอดีกับศพจังหวะโรคเอียงก่อโรคโควิดบ่โรคเอียงสิบเก้า สิบเก้ามาน่ะพี่น้องโควิดบ่นั่นละ กาศพจังหวะเหมาะจอยายกีก็เลยได้อยู่บ้านเลยค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้เฮ็ดอีหยังนะค่ะพี่น้องจ๋าล้างแต่มือดูแลผู้เฒ่าจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดอาหารไทยกินอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้พี่น้องจ๋าแบบว่าย่านเพิ่นนี่เหม็นเนาะพี่น้อง พอดีสาม ตั้งแต่เดือนใดล่ะ มกราจ้ะพี่น้องจ๋ามกรากุมภามีนาเมษาสี่เดือนแล้วพี่น้องจ๋าบ่ได้เข้าไอ้ YouTube แล้วพี่น้อง มื้อนี้พอได้โอกาสมาฮอดบ้านเด้อค่ะเด้อสี่เดือนแล้วบ่ได้กินอาหารไทยพี่น้อง เมื่อวานนี่สั่งปอเปียะมากินเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะมื้อนี้มาทอดกินน้ำเมื่อวานสั่งปอเปียะมายี่สิบอันมื้อนี้มาตำบักหุ่งกินอยู่บ้านเจ้าของเด้อค่ะเด้อนี่อยู่บ้านเจ้าของ แต่ว่าไปเบิ่งผู้เฒ่านี่อยู่บ้านอยู่บ้านอ่าผู้เฒ่าอยู่บ้านดูแลผู้เฒ่าน่ะพี่น้องจ๋าบ้านน่ะผู้ผู้เฒ่านั่นล่ะเนาะเพื่อนบ้านผู้เฒ่า กินกินตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กับขนมเส้น ทั้งกินทั้งเว้าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอาเราก็ไปเส้นยาวคักแถบัดที่เนี่ยข่อยบ่ได้ตัดเส้นพี่น้องเอ้ยลาวลงไปเลยสิเนาะ เออ โอ้ต้องมีกรรไกรมาตัดพี่น้องจ๋าเป็นเส้นยาวหลายแม่เอา ไว้นี่ก่อน ทั้งกินทั้งเว้าเนาะพี่น้องข่อยหิวข้าว อืม น้ำเด้อค่ะเด้อพี่น้องน้ำน้ำอ่าโซโล่ บ้านเฮาก็สิเป็นแฟนตาแหละนะเนาะ อืม ลาวสิงขางนี่ล่ะพี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้าเด้อค่ะเด้อดูแยกกิ๊บไปดูแลผู้เฒ่าจ้ะพี่น้องจ๋าผู้เฒ่าเพิ่นป่วยเพิ่นบ่สำบายเพิ่นเฒ่านะ ไปดูแลได้สี่เดือนละมกรากุมภามีนาเมษานี่สี่เดือนละพี่น้องจ๋าหัวก็ได้มาบ้านเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมากินอาหารไทยเจ้าของ โอ้ยชื่นใจพี่น้อง มากินก่อนเด้อค่ะเด้อจังเว้า ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องขนมเส้นแล้วก็กุ้งปอเปี๊ยะทอด กับผักจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยลุยก่อนเด้อใส่มือจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บแซ่บยกโป้ยก่อนแซ่บพี่น้อง บ่ได้กินอาหารไทยมาจากเดือนแล้วพี่น้องจ๋าสี่เดือนแล้วเด้อพี่น้องสี่เดือนเราค่อยอะไปกินแต่อาหารฝรั่ง อืม กุ้งพี่น้อง ไปดูแลผู้ผู้เฒ่านะพี่น้องจ๋าอยู่บ้านอยู่บ้านคนแก่น่ะอยู่บ้านคนพัก บ้านพักคนชราน่ะพี่น้อง อืม มันก็เลยกินอาหารได้บ่ได้พี่น้องจ๋าเพิ่นสิเหม็นสิขิวเพิ่น อืม ผู้เฒ่าฝรั่งมันเถอะพี่น้อง ไปดูแลเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ซบจังบาโรคโควิดมาพอดี ก็ได้ได้อยู่หันเลยตั้งโดนพี่น้อง อืม อืม หิวข้าวแต่ว่าพี่น้องจ๋าหิวตำบักหุ่งกับพอง กินกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินอาหารฝรั่งมาข่อยจ้อยเบิดพี่น้องจ๋าพวกเจ้าเห็นข่อยจ้อยบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เห็นข่อยจ้อยบ่นี่ข่อยจ้อยลงตั้งหลายพี่น้องจ๋าเห็นบ่ตรงนี้มันยังเห็นเลยนี่แต่กี้ตรงนี้บ่มีได้พี่น้อง จ้อยเบิด มากินอาหารไทยมาสี่เดือนพี่น้อง หน้าเขาแล้วเขาดำเบิดจ้อย มาเด้อพี่น้องจ๋า กินแล้วก็สิไปต่อเด้อพี่น้องนี่ เพิ่งมาเฮ็ดคลิปลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปซุมื้อดอก แต่มาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องได้เพิ่งได้มาบ้าน สี่เดือนแล้ว มาจะว่าเอ้าคือไปบ่ได้ออกมาเพราะมันเป็นโรคโควิดออกมาบ่ได้เนาะค่ะเนาะอยู่หม้องใดเพิ่นก็อยู่หม้องหั้น อืม ให้กินออกมาบ่บ่อยากออกมาค่ะพี่น้องจ๋าดูแลผู้เฒ่าหน่อยนะเดี๋ยวมันสิแบบมันบ่ดีเนาะ มาผู้เฒ่าบ่ร่างกายบ่แข็งแรงเฮาออกมาเดี๋ยวเฮาเอาเชื้อโรคอิหยังไปติดเพิ่นนะเราบ่ได้ออกมา ตอนนี้ก็คล้ายๆแน่แน่แล้วพี่น้องจ๋า รัฐบาลเพิ่นก็เปิดให้ไปอืม บ้านพักตากอากาศได้แล้วตอนนั้นเขาปิดเปิดเลยพี่น้อง เปิดตลาดขายกับข้าวกับร้านขายยาแค่นั้น อืม ปิดเบิดพี่น้อง พวกเจ้าก็สิฮู้แล้วล่ะเนาะแต่ว่าข่อยอยากเว้าให้ฟังซื่อๆว่าข่อยบ่ได้ออกมาเว้านำพวกเจ้าโดนแล้ว สามสี่ เดือนแล้ว อืม บ่ได้เข้าโซเชียลมา สามสี่ เดือนแล้วพี่น้องจ๋า อืม เฟซบุ๊กก็บ่ได้ลง YouTube ก็บ่ได้ลง พอดีเมื่อวานนี่ซื้อปอเปี๊ยะยี่สิบอันก็เลยลง แกงข้าวสารก่อนซั่นดอกหมอก็ได้กินอาหารไทยไหมพี่น้อง จ้อยเบิดเลยข่อย อืม แซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินแบบฟ้าวๆมื้อเนี่ย ตำบักหุ่ง มาสิว่าเอาบักหุ่งมาแต่ไสสิว่าเนาะ บักหุ่งก็ซื้อไว้ในตู้เย็นของข่อยน่ะพี่น้องข่อยบ่ได้ตำอะนะ มันยังตำได้อยู่แต่มันก็เส้นสิมันเส้นบ่กรอบปานใดนะ มาในตู้เย็น สามสี่ เดือนแล้วพี่น้องบ่เป็นหยังเลย ซื้อมาเป็นหน่วยนะ บ่เสีย ในตู้เย็นไปสามหน่วยซื้อมาไว้ ตำแล้วเนี่ยหน่วยหนึ่ง ไม่ได้กินอ่ะ ไม่ได้มาเงี้ยนเจ้าของอ่ะพี่น้อง ไปดูแลผู้เฒ่าอยู่บ้านพักคนชราสันเด้ บ่แล้วก็บอกอีกเนาะพี่น้อง อืม มาเจอพี่น้องมากินน้ำกัน อืม เอาขอบคุณนะค่ะเด้อ เพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทั้ง Facebook เด้อค่ะเด้อที่เป็นห่วงยายกิจถามข่าวถามข่าวมาเนาะค่ะเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะลูกบวมขอบคุณหลายๆจ้ะน้องสะแบง ยังเป็นห่วงเอ้ยอยู่ ขอบคุณหลายที่จ้ะเด้อลูกบวมห่วงแม่อยู่ แม่ไม่ได้เข้า YouTube มาสี่เดือนแล้วลูก ดูแลผู้เฒ่าพี่น้องจ๋า อยากไปเก็บกระเทียมปลาก็ไม่ได้ไปพี่น้องผักสลัดน้ำตะขาเด้อพี่น้องผักสลัดซื้อเอา อืม ผักกระเทียมปลาก็ไม่ได้ไปเก็บพี่น้องจ๋าว่ามีเวลาเลย เก็บกับบ่มีบ่ได้ล้างที่ไม่เฮ็ดให้นะ อันนี้เวลาจากสองชั่วโมงก็สิไปเก็บแล้วมาคั่นสมนะพี่น้อง อืม เดี๋ยวบังก่อน แซ่บแซ่บมาเด้อ ไม่ได้ลงคลิปโดนหรอก อืม ตำใส่บักกอกด้วยพี่น้องจ๋า น้ำแล้วก็เกลือเทศ <coughs> ปลาเอิกข่อยเบิดแล้วพี่น้องจ๋ายังแต่บักกอก อืม <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย โอ้ยผู้ใดนอนบ่พื้นข่อยอีบัดที่นี่พี่น้อง จามแล้ว โอ้ยผู้ใดบ่พื้นบ่ขวนข่อยเนาะ เผ็ดพี่น้องจ๋า กินปอเปี๊ยะทอดก่อนเด้อ แก้เผ็ดพี่น้อง ไม่ได้กินตำบักหุ่งมาสี่เดือนแล้วพี่น้องจ๋า เกือบลืมรสชาติเลย ปอเปี๊ยะแซ่บๆพี่น้อง ซื้อเพิ่นอันละซื้อ อันละสิบสี่คนพี่น้องอันใหญ่แล้วก็ใส่หนาน้ำเห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่ ได้เยอะ แซ่บน้ำพี่น้อง แต่ว่าทอดเราเอง สิบสี่คนพี่น้อง แต่การทอดไหน้ำอ่ะยี่สิบพี่น้อง อืม แซ่บเยี่ยม ผ่านพี่น้อง อืม อืม โอ้ ขอโทษนะค่ะเด้อ น้ำเส้นเส้นงามงามพี่น้อง โควิด สิบเก้า บ่พี่น้องเพิ่นเอิ้น <coughs> พวกเจ้าก็สิเว้ากันคักแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องไอ้กิจบ่ได้มาเว้านำไอ้กิจดูเอ่อบ้านพักคนชรานะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เบิ่งอิหยังดอกเบิ่งแต่โทรทัศน์เบิ่งแต่ข่าวแล้วก็ปวดหัว ข่าวแต่คนป่วยคนนั้นคนนี้หลายโอ๊ยบ่อยากเบิ่ง กุ้งแซ่บๆพี่น้องตัวน้อยแต่ว่าแซ่บอยู่ แซ่บคัก ตัวบ่ใหญ่ดอกแต่แซ่บ <coughs> นี่ นี่พี่น้องไข่บนหัวเนี่ยแซ่บๆ มาได้จับพี่น้อง <coughs> ลืมเว้าเงียบ มันจะก็บ่อยากเว้าพี่น้องจ๋า มันจะก็ขี้คร้านเว้า มันจะก็เว้าดูอยู่ สี่เดือนเราก็บ่ได้กินหรอก ถามมาไปดูแลผู้เฒ่าผู้ใดสิว่าเนาะ สามีเก่าเด้อค่ะเด้อ ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะ มันบ่สบายเป็นเฒ่าแล้ว เพิ่นก็เลย ไปอยู่บ้านพักคนชรา เขามีคนดูแลอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นอยากให้ข้อยไปดูแล มันไว้ใจนะพี่น้อง ต่างทำบุญทำทานพี่น้องจ๋า เฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง เฒ่าแก่มาและเบิ่งกัน ทำบุญไป เพิ่นก็บ่มีผู้ใดนะพี่น้องจ๋า อืม อืม กล่องข่อยสิมืดๆพี่น้อง บ่ได้เบิ่งเวลาเด้อพี่น้อง ก็อัดไปเรื่อยๆ เพราะว่าข่อยบ่ได้ลงซุมื้อน่ะพี่น้องจ๋า เงินทุนก็ยังสิลงทีนึง มีเวลาเนาะ ได้มาบ้านยังได้อัดคลิปนะพี่น้อง บ่ได้มาบ้านก็บ่ได้อัดคลิปสี่เดือนละพันนี่มาบ้านมาก็มาพี่น้อง รู้สึกน้ำหนักข่อยลงพี่น้อง จ่อยเบิดเลย เห็นไหม หน้าก็ต่อเบิดแล้วก็จ่อยคอก็จ่อยเห็นมั้ง อิ่มแล้วพี่น้องจ้า อืมอิ่มพอดี อืม อิ่มพอดีพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิทอดอันนี้สิเอาไปกินพุ่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้เอาไปได้อยู่มันบ่ขิวแต่อันนี้ ถิ่มเลยบ่ได้กินอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงมาเพียงเท่านี้นะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๋า ก็สิบ่บอกว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วค่ะเด้อจักจะได้ลงบ่ได้ลงจากคลิปหน้าก็เด้อ คันลงก็คือคลิปไปเก็บกระเทียมนั่นแหละพี่น้องจ๋าอยากไปเก็บกระเทียม อืม ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าปลอดภัยทุกคนจ้าจากโรคโควิดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า